โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Minecraft ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว addon ปีกนะครับผมนี่ครับก่อนที่ไปดูคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเค เดี๋ยว อันนี้ครับอันนี้ผมแบบ ปีกมันจะมีแบบให้เลือกมากมายเลยนะก็จะแบบมีให้เลือกมากมายนะครับแต่ผมจะรีวิวแค่8แบบนะอาจจะรีวิวไม่ครบเพราะว่าโปรแกรมอัดคลิปตอนนี้ก็มาหยุดอัดไปเองนะครับโอเค มาดูนะครับอ่ะแบบแรกนะครับก็โอเคทำไมตัวผมมันเอาช้าจังวะโอเคอ่ะครับนี่ครับผมอันนี้จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เห็นไหมก็แบบอ่ะเดี๋ยวปรับมุมมองก่อนนะนี่ครับอ่ะจะเป็นแบบปีกสีเขียวเลยนะครับผมเห็นไหมถ้าย่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูแบบ ปีกแรกเลยนะครับส่วนแบบค่าเริ่มต้นผมจะไม่นับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูแบบปีกแรกเลยกันนะก็ขั้นแรกนะครับเราออกมาจากเซิร์ฟนะครับขั้นแรกก็กดไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ ในการเลือก skin ปีกนะครับนี่ผมแบบเดี๋ยวเราจะมาดูที่ Phantom ก่อนโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่เข้าเกมแล้วกันนะครับ นะฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูการบินนะครับ การบินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่มันก็จะมีแบบแอนิเมชันของปีกด้วยนะครับ โคตรเท่เลยนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบพูดหน่อยนะเพราะว่าความจำจะเต็มแล้วนะถ้าใครแบบถ้าผมพูดผิดพลาดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะเพราะลิ้นมันพันเข้าใจไหมครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราผมจะเอาพูมาก่อนนะครับ โอเค เอาพูมา โอเคแล้วก็บินไปเลยจ้า เดี๋ยวบินนะครับเห็นไหมมันจะมีแอนิเมชันของปีกนะครับ โอเคนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูปีกต่อไปดีกว่าโอเคฮะมาเดี๋ยวเรามาครับมาดูตรงที่แบบในการตั้งค่าเฮ้ยเกมมาโหลดช้าจังวะ โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูที่อย่างนี้นะครับ EY ท่าโมเดล นะครับอันนี้ผมเลือกเป็น Phantom นะครับเดี๋ยวเราจะมาเอาแบบเป็น dragon นะครับ แบบที่2คือ dragon นะครับผมโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนเข้า map เลยละกันเดี๋ยวเราจะรอนิดหน่อยนะครับโอเคนะครับนี่ครับปีกมังกรจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูกันบินนะครับนี่การย่อก็ไม่มีอะไรนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับโอเคนี่ครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ฮะนะครับการบินคือแบบมันจะมีแอนิเมชันของปีกด้วยนะครับถือว่าโคตรเท่เลยนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่จะประมาณนี้เลยนะครับปีกแบบมังกรเลยเนาะโอเค มา เดี๋ยวไปดูแบบต่อไปดีกว่า โอเคครับ ปีกนี้นะครับก็จะเป็นแบบปีกแบบ เครื่องบินกระดาษนะครับนี่ฮะจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่การตอนถือพลุก็อาจจะแปลกๆนี่นะนี่ครับผมนะเห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเหมือนเครื่องบินกระดาษนะครับส่วนที่คลิปวิดีโอเห็นมันเร็วขึ้นเดี๋ยวผมปรับเฉยๆนะครับปรับความเร็วคลิปนะครับเพื่อไม่ให้แบบมันยาวเกินไปนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูปีกต่อไปดีกว่า โอเคครับกำลังเข้าเซิร์ฟอยู่นะ โอเค เราไปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ปีกต่อไปนะครับ ก็จะเป็นปีกแบบนี่ครับ จะเป็นเหมือน jetpack นะครับ ถ้าเราย่อก็จะมีแบบเหมือนไม่เหมือนปีกอื่นๆนะครับ เอาง่ายๆ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเค แต่ตอนบินครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูปีกกันเลยดีกว่า โอเค ผมขอตัดมาตรงนี้นะครับ ปีกนี่นะครับ ก็จะเป็นแบบปีกเหมือนจรวดนะครับ ซึ่งถือว่าโคตรเท่เลยนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับนะครับ การบินนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปีกอื่นนะครับ แต่อย่าเพิ่งนะครับ ผมอยากดูปีกอื่นดีกว่าได้ครับ เราก็แตะมาตอนที่โหลดเกมเลยดีกว่านะครับผม ก็ปีกต่อไปนะครับ จะเป็นปีกแบบเหมือนนางฟ้านะครับ นี่จะเป็นแบบปีกนกนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นะครับการย่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูการบินดีกว่า การบินนะครับก็จะแบบมีแอนิเมชันนะครับ ก็จะเท่กว่ามังกรนิดนึงนะครับ นี่ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ครับ เห็นไหม นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูปีกอื่นดีกว่านะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับผมก็ปีกต่อไปนะครับ จะเป็นปีกแบบแบทแมนนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวดูปีกแบทแมนครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ครับ เหมือนเรากางผ้าคลุมประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับผมเห็นไหมเหมือนเราแบบกางผ้าคลุมนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะ นะครับ ก็ถือว่าโคตรเท่เลยนะครับ อันนี้ผมนะครับมา เดี๋ยวไปดูปีกต่อไปดีกว่าโอเคครับ ผมขอข้ามปีกมาแล้วกันนะ เพราะว่าความจำตอนนี้ผมใกล้เต็มแล้วโว้ยนะครับ โอเคมาครับ เดี๋ยวเรามาดูปีกแบบ UFO นะครับเดี๋ยวขั้นแรกเราบินนะครับผม โอเคบิน นี่ครับจะเป็นแบบ UFO นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่โคตรเท่เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ